สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะ ก็อยู่กับผมเซฟฟาร์มครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ <laughs> ก็ กล้องของเรามัน ต้องการที่จะใช้เงินนะครับ <laughs> สาย USB ต่อเข้าคอมมันพังเนาะ ต่อจากกล้องเข้าไปในคอมอะครับ ก็เลยต้องเสียเงิน ซื้อสายใหม่อะครับ ก็มาเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมก็อยากบอกว่าผมยัง ทำซุ้มต่อไปอยู่นะครับ <laughs> ไม่ได้ว่าห่างหายไปนานครับ แค่ว่า กล้องของเรามันไม่ดีเท่านั้นแหละครับ วันนี้ก็จะบอกว่าเป็นวันปล่อย ไก่ปล่อยผีของมันเนาะวันนี้ <laughs> ก็วันนี้ผมก็ปล่อยไก่ แบบว่าออกจากล็อกผสมอะครับ เพราะว่าไก่ก็ต้องแบบ เลี้ยงแบบกึ่งปล่อยกึ่งขังอะครับ ไก่ตีเนาะ ถ้าจะเลี้ยงแบบไว้แบบขัง 100% มันก็ไม่แข็งแรงอะครับ ก็ต้องปล่อยมัน บ้างครับ อย่างผมนี่ผมปล่อย 4 วันครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าผมทำงาน 4 วันหยุดวันหนึ่งไง ผมก็เลยมีเวลาว่างปล่อยแล้วก็มาดูมันนะครับ ก็ ถ้าเราปล่อยแบบ ตามธรรมชาติ 100% เลยนี่คือ ไม่รอดนะครับ <laughs> ผมลองทำมาแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสายของ ท่านสสเนาะครับ สายผมนี่แหละครับ ผมพัฒนาออกมาเอง <laughs> ก็เป็นพม่าแข้งหน้าล้วนๆครับ ไอ้สาเนาะ เดี๋ยวถ้าเก่งจะมีชื่อให้ครับ จะมีชื่อให้ถ้าเก่ง ก็วันนี้ก็ ว่างอะครับ ก็ฆ่าเชื้อราไปในตัวด้วยนะครับโรยปูนขาวครับวันนี้ หมั่นดูแลซุ้มกันนิดนึงครับ ทีแรกก็นึกว่าไก่ของตัวเองไม่มีเยอะเท่าไหร่อะครับ แต่พอปล่อยออกจากล็อกที่เราขังไว้ก็โอ้ ราวๆจะ50ตัวนู่นแหละครับ ไปดูไก่ในล็อกบ้างครับ พ่อพันธุ์หลักของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เจ้าน้อย ก็ผสมกับ แม่เบอร์1ของเสียหน่งครับ ก็กำลังฟักครับตัวนี้ก็ คือมันไข่ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ดูมันไข่ก่อนสองฟองฟองหนึ่งอะครับ ผมก็เลยเอาตัวผู้มาใส่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติด ลูกไก่ติดมีเชื้อกี่ตัวเนาะ นี่ไอ้จอมจิกขนเพื่อน ไอ้สาจอมจิก <laughs> ก็มาดูสายตั้งเหล่าอีกสายหนึ่งครับ ก็เป็นสายของแม่เทาเทพเนาะ แข้งหน้าครับพวกนี้ ลูกแม่นี้ก็จะจ่ายลูกแบบกระดูกโครงสร้างดีกว่า แม่เบอร์2อยู่ครับ นี่ครับ ลูกมัน ทำไปทำมาก็เหลือรอดแค่นี้แหละครับ <laughs> ก็สรุปท้ายคลิปครับก็ไม่มีอะไรมากอะครับ ก็จะมาบอกว่ายัง เพาะพัฒนาชำไปเหมือนเดิมอะครับโรงชำของเราก็ พัฒนาค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอะครับ ยังไม่ก้าวกระโดดเท่าไหร่เนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ทำจากเล็กไปใหญ่ เราเวลา เราเจ็บเราจะได้ไม่เจ็บตัวมากครับ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมแหละครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ